สวัสดีครับ นี่เราก็มาต่อเป็น อี พี สองนะครับทำไมทำไมผมถึงใช้ อี พี สอง ไม่ใช่เพราะมันอะไรนะครับแม่งหลุดครับผม อยู่ดีถ่ายแล้วหลุดเอ่มเงือบกินอีกเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว กดเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ดูแหมวิชาโหลด เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไม่ไม่สำเร็จ ลองอีกครั้ง อืม อะไรนี่ กดออกง่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ก็ไม่โหลดช้าจัง อืม รอครับ ก็เดี๋ยวรอให้โหลดเสร็จก่อนแล้วกันครับ โอเคนะครับ มันก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดจิ้มไปในนี้เลยนะครับ กดตึ๊บ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จึ๊บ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  นี่นะครับพอเรากดติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้ง ให้เรารอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จครับ พอโหลดเสร็จก็เข้าได้นะครับ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และ เออ ไม่ต้องละ บ๊ายบายนะครับ